ผู้ชนะสิบทิศตอนที่เก้าสิบสี่ สงครามแปรครั้งสองตอนที่หนึ่ง ขณะนั้นรานองทุเลาอาการลงแล้ว พระเจ้านรบดีไปเยือนก็เล่าความว่า ทุกวันนี้ ทัพตองอูกระทำกิริยาประหนึ่งพญาราชสีห์อันลับเขี้ยวเล็บไว้นานแล้ว กระหยิ่มใจทำทีจะหยันว่าแปรหามีชายไม่ ถึงหากข้าพเจ้าจะรู้ว่าการรักษาเมืองมั่นไว้นั้นเป็นกลยุทธ์อันประเสริฐก็จริงอยู่ แต่หากวิสัยกษัตริย์นั้นมองใครไม่เต็มหน้า อดสูหมู่ไพร่พลทั้งปวง เมื่อได้ยินทหารตองอูตะโกนชวนออกรบ รานองจึงว่า แต่เดิมข้าพเจ้าเป็นทุกข์ เพราะแปรขาดทหารอันอุดมด้วยฝีมือ ประขันขุนพลเราก็เท่าชะแร ไหนเลยจะทานฝีมือเด็กหนุ่มขนองเหล่านั้นได้ แต่บัดนี้สิ เห็นตัวผู้จะออกรบด้วยเจเด็ดแล้ว ใช้คนผู้นี้ไปคงได้ราชการ พระเจ้าแปรร้อนใจใคร่รู้ก็ถามว่า ท่านมองเห็นผู้ใด จะมีฝีมือต่อยุทธด้วยเหล่าทหารเสือตองอูได้ รานองก็ว่าคนนั้นคือเมงฮาลาแง อันเมงฮาลาแงผู้นี้ก็ได้แลเห็นแล้วว่ากำลังเพื่อนผิดสามัญชน ทั้งเพลงอาวุธก็จัดจ้าน อันหนึ่งวิสัยชายชาติทหารนั้น ความแค้นสิ่งใด จะเสมอด้วยแค้นผู้ชนะตน ศึกแปรกับเมงฮาลาแงอันประชิดติดพันเป็นแรมเดือนก็จริงแล้ว แต่หากความแค้น เมงฮาลาแงหามีเหมือนแค้นจะเด็ดไม่ จะเด็ดฆ่าเมงกวงแงผู้น้องประการหนึ่ง คุมตัวเมงฮาลาแงส่งมาเป็นราชบรรณาการ ให้ได้อัปยศอีกประการหนึ่ง สองสามนี้มาดว่าจะเอาปีกใส่ เมงฮาลาแงก็ไม่ปรารถนาจะกลับโมนยินจนกว่าจะได้ดื่มเลือดตองอูหนำใจซะก่อน ข้าพเจ้าหมายตาเอาเมงฮาลาแงไว้ คะเนว่าพูดไม่กี่คำ เจ้าทหารเอกโมนยินมีใจอาฆาตจะเด็ดเป็นทุนอยู่แล้วก็จะรีบรับเอาคำ ฝ่ายเราก็จะได้คนอาสาที่ยินยอมพลีชีวิตให้ทั้งคน มาดว่าจะสู้กันด้วยกำลังฝีมือ ทหารตองอูก็คงไม่เกินเราไปได้ แลรานองก็ให้คนไปเบิกตัวเมงฮาลาแง ผู้คุมก็คุมตัวทหารใหญ่โมนยิน เข้ามาทั้งเครื่องจองจำพันธนาการ รานองหวังจะให้เมงฮาลาแงกระหยิ่มใจ ก็ลุกขึ้นจากที่ เข้าไปถอดเอาเครื่องจองจำออกและแซงตวาดผู้คุมว่า คนผู้นี้ชั่วนัก ควรหรือ คุมท่านผู้นี้ออกมาทั้งเครื่องครบดังนี้ ว่าแล้วก็หันมาขอโทษเมงฮาลาแง เมงฮาลาแงจึงว่า ข้าพเจ้าเป็นเฉลย ผู้คุมปฏิบัติดังนี้ก็ชอบอยู่แล้ว รานองจึงว่าอันความข้อที่เป็นเฉลยนั้นอย่าได้เจรจาเลย ท่านกับชาวแปรเมื่อก่อนเป็นอริกันก็จริงแล้ว แต่บัดนี้สิเหมือนมีทุกข์ร่วมกัน ข้าพเจ้ามารำลึกว่า จะปรับทุกข์ด้วยใคร ก็คงไม่เห็นใจกันเหมือนหนึ่งปรับทุกข์ด้วยท่าน ซึ่งตองอูยกมา บัดนี้ ท่านยังมีความแค้นจะเด็ดตัวนายทัพอยู่บ้างหรือไม่ เมงฮาลางแงได้ยินออกชื่อจะเด็ดตัวแม่ทัพตองอู โทสักคณี ก็ลุกโพลงขึ้นในดวงตาแล้วว่าข้าพเจ้าเกรงอยู่แต่ว่า แปรจะเห็นเป็นศัตรูเก่า แม้นไม่เกรงข้อนี้แล้ว ก็จะขออาสาพระเจ้าแปร ออกไปทำสงครามด้วยไอเด็กน้อยผู้นั้นให้จงได้ รานองฟังกระนั้นแล้วเห็นการสมคะเนจึงแซงว่า ลำพังข้าพเจ้านี้ อย่างอารมณ์แค้นในอกท่านแจ้งแล้ว แต่พระองค์พระเจ้าอยู่หัวสิ ยังไม่ถึง เกรงว่าท่านออกนอกเมืองแปรได้ ก็จะคิดการข้างเอาตัวรอดคืนไปโมนยินแหล่งเดิมของท่านเสีย เมงฮาลาแงก็ว่า พระเจ้าแปรไม่ควรที่จะคิดดังนี้ พระเจ้าโมนยินยังอยู่ข้าพเจ้าหรือจะกล้าเนรคุณทิ้งเจ้านายเอาตัวรอด สถานหนึ่ง ข้าพเจ้าก็ปรารถนายิ่ง ในอันจะเอาศีรษะทหารตองอูเส้นศพผู้น้อง เรื่องจะหลบลี้หนีหายนั้นอย่าปรารมเลย พระเจ้าแปรนั่งอยู่ด้วยได้ฟังกระนั้นก็ดีพระทัยจึงว่า ต่อแต่นี้ ท่านขัดสนสิ่งใดก็เรียกเอากับรานองเถิด แลพระเจ้านรบดี ก็ให้กรมวังถือรับสั่ง ไปปล่อยตัวพระเจ้าโสหันพวาออกจากโรงจำ ให้มาสำนักอยู่ในบริเวณพระราชวังณเรือนอันเป็นที่รับแขกเมืองและเลี้ยงดูเหมือนว่าเป็นเจ้าประเทศราช และให้คนมองมองไว้อย่าให้พระเจ้าโสหันพวารู้ตัวว่าถูกกุม รานองก็มอบตัวเมงฮาลาแงให้ประขันวุ่นยีพาไปโรงทหาร จะได้หารือถึงการจัดทัพกันแต่ลำพัง เมงฮาลาแง ระดมทหารแปรได้แล้วก็ว่ากับประขันวุ่นยีว่า แปรว่างศึกมาช้านาน ทหารทั้งหลายเข้าสนามรบ ก็มีกิริยาไม่ได้องอาจให้เป็นที่ขามเกรงแก่ข้าศึก ชนี้การออกรบครั้งนี้ ข้าพเจ้าจะฝึกทหารให้เริงต่อสงครามก่อน ประขันวุ่นยีจึงว่าสุดแต่ท่านจะเห็นงามเถิด และต่อจากนี้ เมงฮาลาแงก็คุมทหารออกซ้อมณสนามฝึกหัดทุกเวลาเย็น เหล่าช้างฝึกช้างเหล่าม้าฝึกม้า เหล่าพลเดินเท้าและนายทหาร ก็ฝึกเชิงอาวุธให้สันทัดไว้ อยู่มาวันหนึ่ง เจเด็ดยืนม้าอยู่ใกล้กำแพงเมือง และเห็นสีอ่องเข้ามาท้าทายให้ชาวแปรออกรบ สีอ่องร้องถามไปว่า ปะขันวุ่นยีขุนพลเมืองแปร กลัวภัยไปบวชเสียแล้วหรือ จึงไม่ได้โผล่ออกมาให้เห็นหน้า ขณะนั้นทหารแปรผู้หนึ่งเจ็บร้อนแทนปะขันวุ่นยี ก็ตะโกนตอบลงมาว่า เจ้าอย่าวิตกด้วยเรื่องนี้เลย อีกไม่กี่เพลา ก็คงเห็นหน้าท่านประขันขุนพลแลฝีมือทหารแปรดอก เจเด็ดได้ยินดังนั้นก็สงสัยใจ จึงปรับทุกข์กับตะขยีว่า เราได้ยกมาประชิดกำแพงเมืองแปรอยู่ได้สิบเก้าวันเข้านี่แล้ว พระเจ้าแปรแลทหารไม่ได้ออกมาต่อสู้นิ่งอยู่ชะนี้ และกิจการในเมืองแปรจะเป็นประการใดก็หารู้ไม่ ครั้นแต่งให้ทหารไปลาดตระเวนจับผู้คนจะมาไต่ถามเอากิจการ ก็ไม่ได้สักคนหนึ่ง เราจะรู้ที่คิดการหมายเอาชัยชนะได้ประการใด อันหนึ่งวันนี้ หางเสียงทหารบนเชิงเทิน ก็เป็นทีกระหยิ่มใจกระไรอยู่ ข้าพเจ้าคะเนว่า ข้างในเมืองคงเตรียมการอะไรสักอย่างเป็นมั่นคง ข้าพเจ้าจะคิดอุบาย จับทหารเมืองแปรมาถามปากคำให้จงได้ ตะขยีถามว่าท่านจะทำอย่างใดจึงจะลากหนูขึ้นมาจากรูได้ หนูได้กลิ่นแมวชะนี้ รังแต่จะซุกหัวอยู่ เจเด็ดจึงว่าหนูตะกละเห็นอาหารทีจะลืมกลัวณเบื้องประตูเมืองตะวันตกคนละฟากแม่น้ำอิราวดีกับเมืองแปรนั้น เป็นที่ตั้งสถูปองค์สำคัญของชาวแปรองค์หนึ่ง ข้าพเจ้าจะให้ครูท่านกับสีอ่อง คุมทหารขนเอาเครื่องของที่ดี เป็นต้นผ้าธง และของมีราคาไปทำทีบูชาองค์พระสถูปนั้นเป็นการบุญ และให้สีอ่องคุมคนซุ่มอยู่สักสิบคน แล้วท่านครูจงยกกลับมาเสีย ชาวแปรไม่แจ้งกล ตกค่ำทหารมีความโลภก็จะเล็ดลอดออกมาเก็บของเป็นแท้ ตาคยีเห็นด้วยเจ้าหนุ่ม จึงเอาคนร้อยหนึ่งไปกับสีอ่อง ข้ามน้ำไปยังพระสถูปนอกเมือง แล้วตาคยีก็กางผ้าอย่างดีที่ปักลายทองออกโอบองค์พระสถูปนั้น ติดธงทิวแต่ยอดพระสถูปมาจนจดเขตริมน้ำ กระทำทีประหนึ่งบวงสรวงบูชาคุณปูชนียสถานนั้น แลตะคยีให้ทหารร้องรำกล่อมกลองเดินวนเวียนรอบพระสถูป ฝ่ายพวกข้างในเมือง ก็หมายตาเอาไว้ จนเย็นแล้วตะคยีจึงลงเรือกลับ ส่วนสีอ่องนั้นซุ่มอยู่จนยามปลาย ทหารในเมืองลอบลงเรือน้อยข้ามน้ำมา สีอ่องก็จับไว้ได้สี่คนนำมาถึงค่าย จะเด็ดถามเอาความ คนทั้งสี่นั้นกลัวตายก็เล่าการข้างในเมืองให้ฟังทั้งสิ้น จะเด็ดเป็นทุกข์อยู่แล้วว่า เมงฮลาแงเป็นคนดีมีฝีมือ ข้าพเจ้ากำหนดการไม่ยั้งคิดว่ารานองจะเอาคนผู้นี้มาต่อยุทธด้วยเรา มาดว่าแปรไม่ได้อาศัยมือเมงฮลาแงแล้ว อันทหารดีจะออกมาสู้ศึกก็ไม่แลเห็นใคร เนงบาจึงว่า จะเด็ดท่านจะปรารมใหญ่ แปรออกมารบบ้าง ถึงหากจะอาศัยเมงฮลาแง ก็ยังดีกว่าไม่ออกรบซะเลย ข้าพเจ้ามาหลังท่านผู้อื่น ว่างอยู่ไม่ได้ออกศึกและร่วมงานใดที่ทำไปแล้ว ขอจะเด็ดท่านจงให้ออกรบด้วยเมงฮลาแงเป็นประเดิมเถิด เจ้าหนุ่มก็เตือนว่าท่านจะออกสู้ด้วยเมงฮลาแงนั้น ข้าพเจ้ายินดี แต่ท่านควรจะระวังให้จงหนัก เมงฮลาแงเป็นคนลำหนัก ถึงหากเชิงอาวุธจะเชื่อง แต่เวียงมาแต่ละทีแม้นไม่เก่งข้อรับให้มั่นก็สะเทือนไปทั้งไหล่ เนงบาจึงรับว่า ข้าพเจ้าจะเอาชนะเมงฮลาแงให้ประจักษ์แก่ตาพี่น้องทั้งหลายให้จงได้ ครั้นล่วงมาอีกสองวัน เมงฮลาแงซ้อมพลคุมกันเป็นระเบียบดีกว่าเก่าแล้ว จึงเข้าไปว่าแก่รานองว่า ข้าพเจ้าฝึกคนทั้งปวงได้ระเบียบเรียบร้อยสมคะเนแล้วจะยกออกไปทำการวันนี้ รานองก็ยินดี อนุญาตแล้วก็ทูลชวนพระเจ้าแปรขึ้นบนเชิงเทิน ทอดพระเนตรชาวโมนยินจะอาสาออกสู้รบ ทัพตองอูตั้งท่าท้าอยู่แล้ว พอทัพแปรยกออกมา ตองอูก็ขยายปีกกาออกรับ เน่งบานั้นขับม้าออกมาหน้าทหารแล้วร้องประกาศว่า ได้ยินข่าวชาวแปรสิ้นทหารฝีมือดี จึงไปเอาคนเฉลยออกมาจากคุกมาสู้ด้วยทัพตองอู ผู้ใดเป็นนายทัพแปร จงเร่งออกมาประอาวุธกับเรา โดยกลยุทธ์ทหารเอกต่อทหารเอกกระทำกันเถิด อย่ามัวแต่ต้อนไพร่พลให้ยากแก่ผู้น้อยฝ่ายเดียวเลย เมงฮลาแงอาฆาตอยู่ในดวงกมลแล้ว ก็ชักม้าออกมาหน้าทหารเห็นเนงบาก็ถามว่า จะเด็ดนายทัพตองอูอยู่แห่งใด เราใคร่จะได้พบผู้นั้น เนงบาจึงว่า ตัวเป็นเพียงทหารเมืองน้อย ฝีมือเปรียบด้วยทหารโทเมืองตองอูก็ยังซามกว่า ตัวสิอยู่ในหมู่ทหารเมืองโมนยินพรั่งพร้อม มิหนำซ้ำเป็นฝ่ายตั้งอยู่ในค่ายที่มั่น ยังปล่อยให้เจเด็จแม่ทัพเรายื้อค่ายไปได้ ก็ชะนี้แล้ว ฉะไหนไม่ประมาณตัว ยังจะมาออกปากถามหาชื่อพระการซ้ำ ตัวจงทานเราให้ได้สามเพลงเถิด จึงค่อยเผยอขึ้นไปประมือกับนายทัพ เมงฮลาแงได้ยินกระนั้น ประหนึ่งพญางูถูกไม้ซัดเบื้องท้าย มิได้กล่าวคำต่อไปให้ยาวความ คำรามอยู่ในคอแล้วชักม้าโถมเข้าใส่ เน่งบาหมายตาระวังเชิงอยู่ก็เบนม้าเข้าปะทะไว้ตามกล เน่งบานั้นฝีมือทวนอยู่ในชั้นดีไม่ถึงชั้นเลิศ แต่ประดาชาวกะเหรี่ยงเชื้อสายตะขยีนั้น ฝึกเจนมาแต่เพลงดาบตามตะขยีตัวครู และเมงฮาลาแงนอกกว่าจะเจนอาวุธทวน ยังทรงพลังกว่าคนธรรมดาฉะนั้นจึงรุกเอาเนงบา ปั่นร่นไปประหนึ่งว่าเด็กหัดใหม่แล้วรองฝีมือด้วยครู มิช้าก็ต้องอาวุธเมงฮาลาแงเข้าที่โคนแขน เมงฮาลาแงเห็นกระนั้นก็ถามเสียงเย้ยว่า ซึ่งเจ้าว่าเราจะรบกับเจ้าไม่ทันถึงสามเพลงนั้นคงจริงแล้วปะทะเพลงต้นทหารดีฝีมือตองอูก็เลือดทะลักมาแผลหนึ่ง หากจู่ลู่สู้กันไปจะให้ถึงสามเพลง เจ้าคงสิ้นใจซะก่อน เนงบาฟังฉะนั้นความอายยิ่งกว่าความเจ็บ ก็ถลาเข้าหาด้วยความดีเดือดมิได้คิดชีวิต เมงฮาลาแงสบใจก็รุกกระหน่ำเอา เนงบานั้นง่ามมือฉีกพระคอนทวนเข้าประทะเมงฮาลาแง และมีกิริยาอ่อนเปียกป้ออยู่จะเด็ดเห็นเพื่อนร่วมสาบานฝ่ายข้างตนตกเป็นเบี้ยล่าง เกรงจะได้อันตรายถึงชีวิตก็กระทืบผนังม้าจะพุ่งออกไป ตะขยียืนม้าอยู่เคียงเจ้าหนุ่มก็เอื้อมไปรั้งบังเหียนม้าดึงไว้แล้วว่า ขณะนี้มิใช่จะสู้กันโดยทำนองมวยวัดและมวยหมู่ จะได้กลุ่มรุมสู้กันโดยอำเภอใจ ท่านสิเป็นนายทัพ อุปมาว่าเป็นเครื่องคุ้มภัยแก่พลตองอูทั้งสิ้น ท่านจะเอาตัวเข้าแลกดังนี้ มิชอบด้วยการกระทำยุทธนาการ หลานท่านจงยืนม้าเป็นประธาน และให้ผู้อื่นออกรบเถิด แล้วตะขยีก็ขับให้สีอ่องออกไปช่วยเนงบา เมงฮลาแงเห็นทหารตองอูขับม้ามาอีกคนหนึ่ง ก็มิได้มีใจครั่นคราม พยักหน้าเรียกสีอ่องว่า แมลงเม่าเอ้ยเจ้าเห็นเพลิงก็มัวหลงเริงไปในแสงอันสว่างเสีย จังจะรู้หรือว่าเพียงแต่เพลิงเลียแลบเข้ามานิดหนึ่ง ปีกน้อยของเจ้าก็มอดเข้าไปในไฟ สีอ่องไม่ตอบคำมุ่งหน้าแต่จะเอาแผลเจ้าโมนยินให้จงได้ เมงฮลาแงเป็นคนชาญเชิงยุทธ พิจารณาเนงบาว่าเหมือนหนึ่งปลาปล้ำมาตกปลายน้ำอ่อนเปลี้ยคอยเวลาแต่จะให้หมดฉะนั้น เมงฮลาแงจึงชักม้าตลบออกขวา เวียนหนีไปจากสีอ่องชั่วขณะ และโถมเอาเนงบาจนได้แผลฉกรรจ์อีกแผลหนึ่งที่วางไหล่ เนงบาต้องลำหนักก็เอนตัวซบลงกับคอม้าพอเมงฮาลาแงเตือนม้าจะให้พุ่งล้ำเข้ามาหาระยะโจมแทง เจ้าเจริงกระโบจับตาอยู่แล้วจึงซัดหอกออกสกัดไว้ เมงฮาลาแงปัดหอกและชะงักอยู่เป็นครู่ เจริงกระโบก็เข้าช่วยสีอ่องรบ พลข้างตองอูเห็นเนงบานายกองข้างตนต้องอาวุธก็เจ็บใจไม่ทันฟังคำสั่งก็ทะยานเข้าใส่พวกแปร เมงฮาลาแง เห็นตัวถูกรุมล้อมเข้ามาทุกด้านและได้ฝากแผลไว้แก่ข้าศึกเพียงพอแก่การประเดิมศึกแล้วก็ผละออกจากทหารตองอูร้องสั่งให้พวกตัวถอยพลเข้าประตูเมืองแปร สีอ่องและเจลิงกโบก็นำทหารตองอูตามตีจนชิดกำแพงเมืองแปร เมงฮาลาแงยืนม้ากราดหน้าไม้จนกระทั่งทหารแปรกลับเข้าประตูเมืองได้ แล้วเมงฮาลาแงจึงได้ลงดานมั่นคงไว้ ส่วนทหารบนเชิงเทินก็ทุ่มทิ้งก้อนหินและกรวดทรายลงมาดังห่าฝน ตองอูเข้าชิดมิได้ก็ถอยทัพกลับไป เจเด็ดนั้น เห็นเนงบาต้องอาวุธเป็นที่ฉกรรจ์ก็เสียใจหนัก เข้าค่ายแล้วเร่งให้หมอหลวงจัดการพยาบาล เจเด็ดนั่งอยู่ข้างเนงบาฉะนั้นจนกระทั่งเกือบสองยาม ตะขยีจึงมาปลอบว่า เนงบามิใช่อาการหนักหนาจนถึงหลานท่านจะสู้อดนอนมานั่งประคองข้างอยู่ดังนี้ หากเนงบาจะไม่ได้สติและกล่าวคำละเมอเพ้อพกไป ก็เป็นไปตามประสาคนต้องอาวุธ วันต้นๆแผลกำเริบย่อมเป็นดังนี้เอง เจเด็ดตอบว่าข้าพเจ้าไม่เคยออกศึกเป็นการใหญ่ ถึงมาดว่าจะได้เป็นนายทัพแต่ยศศักดิ์อัครฐานชนี้ไม่อาจทำให้ปลื้มใจ เมื่อมาปะเพื่อนตายเยี่ยงเนงบามีอาการสาหัส คืนนี้ข้าพเจ้าจะนอนก็คงไม่หลับ ฉะนั้นจึงสู้มาอยู่ใกล้เนงบา ตะขยีไม่ทันที่จะตอบประการใด ก็ได้ยินเสียงพายุพัดอื้ออึงมาแต่ทิศตะวันตก ขณะนั้นฟ้าคำรามเสียงครืน ผ่านมาบนท้องฟ้าเบื้องหลังคาค่าย ทั้งตะขยีและเจเด็ดก็สะดุ้งขึ้นพร้อมกัน แต่ต่างฝ่ายต่างนิ่งมองตาซึ่งกันและกันเจเด็ดจึงว่าแก่ครูชาวกะเหรี่ยงว่า ตะขยีครูท่านเคยออกศึกมากเสียงช้างศึกโกนจนาฏร้องเป็นที่น่ากลัวกว่านี้สักร้อยเท่าก็ชินหูแล้ว ไฉนจึงมาหวาดสะดุ้งต่อเสียงฟ้าคำรน